สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงส่วนประกอบของเครือข่ายกันนะคะ เครือข่ายยุคใหม่ในปัจจุบันเกือบจะทั้งหมดได้ถูกสร้างขึ้นจากการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ทางกายภาพหลายชนิดเข้าด้วยกัน โดยมีอุปกรณ์ส่งข้อมูลไปยังปลายทางผ่านสื่อกลางที่อาจเป็นได้ทั้งแบบมีสายหรือไร้สาย ดังนี้ หนึ่ง สายเคเบิล สอง การ์ดเครือข่าย สาม อุปกรณ์เพื่อเชื่อมโยงเครือข่าย สี่ คอมพิวเตอร์ ห้า ซอฟต์แวร์เครือข่าย หก โปรโตคอล สายเคเบิล สายเคเบิลจะขนส่งสัญญาณข้อมูลไปยังปลายทางที่ต้องการ ไม่ว่าจะส่งไปยังห้องใดห้องหนึ่งภายในสำนักงาน หรือขนส่งผ่านสายใยแก้วนำแสงในมหาสมุทรเพื่อส่งไปยังปลายทางที่ต่างประเทศ นี่คือสายเคเบิลนะคะ สำหรับสายเคเบิลที่ปกติมักเห็นใช้งานอยู่ทั่วไป ก็คือสายคู่บิดเกลียว หรือมักเรียกว่าสาย ยู ที พี ซึ่งมีหลายประเภทด้วยกันคือ สาย ยู ที พี แคท สอง สาย ยู ที พี แคท สาม สาย ยู ที พี แคท ห้า ต่อไปเป็นการ์ดเครือข่ายนะคะ การ์ดเครือข่ายในการเชื่อมโยงเครือข่าย อุปกรณ์สำคัญชิ้นหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ การ์ดเครือข่าย ซึ่งการ์ดเครือข่ายจัดเป็นอุปกรณ์ชิ้นสำคัญในการเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์เข้ากับเครือข่ายนะคะ นี่คือการ์ดเครือข่ายนะคะ ต่อไปอุปกรณ์เพื่อการเชื่อมโยง สำหรับอุปกรณ์เพื่อการเชื่อมโยงที่มีไว้สำหรับเชื่อมโยงระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ เชื่อมโยงระหว่างอุปกรณ์ หรือระหว่างเครือข่ายด้วยกัน จะประกอบไปด้วย Repeater หรือ Hub นี่คือ Repeater นะคะ ต่อไป Hub ต่อไปเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ก็คือสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานบนเครือข่าย มีทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ และเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานเป็นลูกเครือข่าย ต่อไปซอฟต์แวร์เครือข่ายนะคะ ซอฟต์แวร์เครือข่ายในที่นี้หมายถึงโปรแกรมระบบปฏิบัติการ และโปรแกรมอักขระประโยชน์ที่ใช้งานบนเครือข่าย ซึ่งโดยปกติคอมพิวเตอร์ทุกๆเครื่องบนเครือข่ายจำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรมระบบปฏิบัติการ เช่นเดียวกับเครื่อง พี ซี ตั้งโต๊ะที่ใช้งานทั่วไป ต่อไปโปรโตคอลนะคะ โปรโตคอลในที่นี้ก็หมายถึงว่าโดยปกติแล้วโปรโตคอลจะเป็นผนวกไว้ที่โปรแกรมระบบปฏิบัติการเครือข่าย ซึ่งทั้งเครื่องเซิร์ฟเวอร์และเครื่องลูกข่ายจำเป็นต้องระบุชนิดของโปรโตคอลนะคะ โปรโตคอลของเราก็มีผู้ส่ง ผู้ตอนแรกเป็นโปรโตคอล มีผู้ส่งและต้องมีผู้รับ ถ้ามีผู้ส่งกับผู้รับ ก็คือข้อมูลกับสื่อกลางนี่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้ส่งกับผู้รับนะคะ